ว่ามันระดับโลกไปแล้ว
จริง อันนั้นก็เกินไปมาดูเพลงนี้ว่า มาหลอดปล่อยไปก่อน
เฮโร่ตัดเลยนะโอ้โหโคตรเท่อะ มาลา Gildur โอ้โห skin อย่างเท่
เอาจ้าละโทนแดงอะ เกมนี้ออกอะไรเนี่ย ออกตาได้ไหม โอ้ยมาหลอดมึงเอ้ยมึงมาลาคลิปทำไมเนี่ย เอาแล้วเมดไม่เวล2นะ เพราะเราเดินไปบนกันนี่หวะ รอปูก่อน
หนีมาแล้วหนีมาแล้ว
กูไม่โดน มันแรงอะนะ
เออ
อ๋อ ใจเย็นเพนใจเย็น ไอ้สีม่วงจำไม่ได้น่าจะเพิ่ม damage ให้เพื่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แวนน่าจะตายนะ
เพื่อนแต่น่ารอดอยู่โอ้ยรอดหรือเปล่ามีฟิกโอเคสวย ค่อยๆเล่นก่อนรอป่าก่อน กลับไปเติมเลือดก่อนก็ได้นะ เวเลสน่าจะไอ้นี่ละมาละเวเลส แมนถอยก่อนไหมเพื่อนมันจะกระโดดใส่หน้านะ เวเลสพุ่มหน้า เอาแวมยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ ถอยกันนะมานาหมด มาหลอดยังไงแก่นแท้หรือเปล่า ต้นไหวหรือเปล่าข้างบน อุ้ย
โอ้ย
เกือบได้
ไม่เป็นไรแต่ทันต้นได้
รอเพนอ่ะ ใช่กูรอดคนเดียว โหล็อกได้2ตัวเมื่อกี้นี้เฮ้ย2ตัวตัวเดียววะ อย่างน้อยได้แวน ได้มาคิวหนึ่ง
เดินย้อน
มาหลอดไปโดนใครมาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้โดดหนีเหรอ
คู่นี้นี่ รักกันจัด
โอ้โหแม่งบัฟถึกจริง
ถึกจริงถึกมาก เล่นสไตล์เดียวเฮเลยเอ้ยมากันเต็มเลยนะ ต้องมาหรือเปล่า ถอยก่อนเพนไม่ขึ้นเลยนะเอาจริง จะเล่นมาจะเล่นให้ก่อน พร้อมไหมเพนพร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่าเพน สวยตันได้ เอาบนได้นะเนี่ยเดี๋ยวโซนไว้ให้เหลืออยู่ตัวเดียวด้วยสกัดขึ้นวะ อุ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
พูดแรงอะเนาะ
ติหนีก็ไม่ว่า ตอนนี้อย่างจนเลย
รอก่อน ล็อกสองล็อกสองสยองกึ๋ม ยังเมน เพนสวยสวยสวย ตีไปแวนตีไป เมน
โอ้โห เกาะเด้ง ป่วย
เหลือจะเชื่อ มาหลอดฉันต้นเป็นไงบ้างมาหลอดตัวนี้ประเมินซีซี
เราออกความคิดเห็นไม่ได้ดิเพราะเราไม่ได้ช่ำมาดิ
โอ้โห จบเลย
ผลงานก็ประจักษ์อยู่แล้วอ่ะ
เพนฝากกลางแล้วนะอย่าไปเคลียร์บอลก่อน เหมือนปั๊มบนรัวๆเลยอะ โอ้ my god บนสามนะ ตายแล้วมาหลอดฉัน
จบแล้วเนาะ
เวเลสจะโดดนะเวเลสโดด กูต้องหนีแล้ววะมันน่าจะเอาเลย เฮ้ยมันไม่เอาเหรอ
มาแค่นี้แหละ
ล็อกสองล็อกสองล็อกสองสวย
สวยจัดสวยจัด
บายเอาบนเลยเดี๋ยวเคลียร์ก็เอ้ยเคลียร์ไอ้เพนดูกลางก็ได้เดี๋ยวโซนบนให้ หูแวนก็หืมดุจริงว่ะ
มันน่าจะเป็นนะดูจาก skin แล้วอ่า
เยอะนะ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 
เอาโดนนะโดนนะ
โอ้ยแวนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เข้าผิดตัวเปล่า จะตายเองอะเนี่ย ถอยถอยก่อนได้ไหมอะไม่พอแล้วอะ อุ้ยปกติต้องครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ยมันไอ้นี่จริงวะ เส้นมันบัฟดีจริง รอก่อนจะเล่นให้ สวย
โอซ่า
ก็เสียมายืนติดเพื่อนอะหมิงอะ
มันคล้ายๆไอเนี่ยเนาะเพเลนเพเลนที่ฮิวเพื่อนได้แค่คนเดียว
อ่า โหถ้าแวนมาแตก ระวังนะเปิดตาให้ ระวังอีกนิดนะ โห อ๋อได้มาตัวหนึ่ง เอากอนี่เผาเหรอ
น่าจะโดนเผามั้ง เพราะเมื่อกี้ไม่โดนนี่
เออ
น่าจะโดนสลับสลับเผา
อ่า อืม มาหลอดต้องโชว์เลยนะมาหลอด เฮ้ยอยู่คนเดียวเหรอตายแล้วนะ โหแต่ก็เกือบเอาเพจมา
นี่มันเบอร์ damage แรงจริงนะพี่เพ
อ่าโหถ้าเมื่อกี้หมิงอยู่ไม่น่ารอดกลางคนเดียวหรือเปล่าหมิงหายตอนนี้ไปไหนไม่รู้ พุ่มหน้าหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง ไม่มีเวเลสพุ่มหน้า ไปแล้ว เดี๋ยวดูข้างบนไว้ให้นะ เพนเข้า ตันไว้ให้ โอเคสวย กลางสองใช่ไหมโอเคกลางไปนะ เฮ้ยมารอดมันต้อง
เกมนี้เกมที่เท่าไหร่ของเราแล้วครับ
เกมที่สามหรือเปล่าน่าจะเกมที่สามสามหรือสี่
สามหรือสี่
แล้วแวนทำอะไรอ่ะ
โอ้แรงจริง
ล็อกสกัดได้แต่สกัดออกไปแล้ว
โอ้สุดจริง ของแท้
โอ้โหกลางกลาง โอ้แวนไม่น่าตายนะเมื่อกี้แม่งไปเดินคนเดียว ถอยก่อนไหม อืม เสียดายแวนมาก
มาหลอดโดนไหมล่ะมาหลอด
มาหลอด ล่างสองโอเคอย่าโซนไว้เอาเลย แวนไปทำไมคนเดียว เอ้า อะไรของแวนเขาวะ เอ้า
ไม่เอาอีกแล้ว
ทำเสียเกิน
ได้ไหม
ได้หมิงได้หมิงนะ อุ้ยเอาไม่ได้อ่ะต้องระวังนะ
เฮ้ยเฮีย อันติไม่โดนเต้ยจากการ
ตายตาย เฮ้ยงงกับแวนมากอ่ะทำไมทำอย่างนั้นนะ มีสกัดโอ้โหถ้าสกัดเห็นกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย อะไรช้า ขอโทษได้ไหมล่ะ เฮ้ยมาหลอดนี่โลกกระตันนะเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยงงมากเลยอ่ะ
040
เออมันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะ แล้วมาหลอดไม่แพ้สกัดนะ เวเลสตาย ล็อกสอง ตันได้ เขานำน้ำหมิงนี่หว่าเนี่ยก็นึกว่าไอ้นี่นึกว่าปู่
ตัวแม่งแต่ละตัวนะ ไม่ได้ว่าจะฆ่าง่ายๆนะ
ระวังนะผลักออกให้ ตันให้
แวนนะแต่ว่าตายนะแวน
แวนนึกไปอะไรคนเดียวแล้วนะ ตีอยู่ปะ ต้องเล่นแล้วอยู่คนเดียว ต้นคุณ <laughs> คุณควบคุมความประพฤติแวนให้หน่อยสิ ทำไมไม่มาเดินด้วยกันล่ะ
เนี่ย
มึงตีผิดตัวปะเนี่ย
skill cooldown มาทำอะไรไม่ได้เลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะได้อยู่แวนยังข้างอยู่ เรียบร้อย บนบนบนขอด่วนด่วนกลาง <laughs> ไปไงดีวะ แวนมึงทำอะไรนะ
โดนหมู โอ้ยมันเดินไปดีๆก็ได้เนาะ
เออไม่มาอยู่ด้วยกันวะเอาห่าอะไรเขาเอากลางกันอยู่ มาหลอดไม่ค่อยตึงนะ เดินหนีเลย นั่นแหละไม่ตึงอ่ะไปเถอะ เฮ้ยอยู่ตรง
เห็นไหมยอมรับแล้วว่าไม่ได้ดูคลิป
โอ้โหเหลือจะเชื่อ แต่เพลงเล่นดีต้องยอมใจยอมใจมาก พุ่มหน้ามีตัว ไม่มาละ
เฮ้ยโอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ตัดไปเลย
โอ้โหเวเลส
เอออ่ะหลัง
แม่ไม่ต้องละสองตัวไม่ต้องละ มาลอดเป็นอะไรอ่ะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ จริงๆเกมนี้มาลอดเฉิดมากนะ
หลังไม่ช่ำอะอะไรอ่ะ วันนี้เรา เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย
เออ
วันนี้เรา ฟอร์มไปไหนหมด
แล้วไปทำอะไรนะ มานากูต้องจะหมด เฮ้ยเทกาลินเหรอ อ๋อมีการเวทละเล่นเล่นได้อยู่ แวนสติหน่อยเพื่อนสติหน่อยไปไหนนะแวน
แหมหน่อยแล้ว
ถ้ามีซีซีทำให้ก็ไม่มายืนคู่กันนะอะไรของมันวะ มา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  ปูอยู่ปูอยู่ ล็อกนะล็อกนะ เฮ้ยโดดสวยโดดสวยโดดสวย มีตันให้ เอา dark นะเอา dark ได้นะเนี่ย ต้องเอา dark แล้วปะ
อ๋อ
dark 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 ได้ dark ได้แวนไปไหนอะแวนมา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  เอาทำไมไม่เอา dark กันอะ เอา
เอาเพนตายอย่างเงี้ยเข้าไปตายแล้ว
ทำไมแวนทำอย่างนั้นล่ะ ถอยไปนี้ก่อนก็ได้ งงงมาก นี่ขนาดเล่น Gildur ที่จริงใจให้แล้วเนี่ย เสียใจว่ะเอาจริง
มันหลุดเดี่ยวโรนัลโดเกินอ่ะ
เออไปออกอะไรวะน่ะออกไอ้นี่ด้วยล็อกชิลด้วยโอ้โหกู เดี๋ยวมึงเล่นผิดตำแหน่งเปล่าวะน่ะ
ออกตายเกิดเนี่ยจะดูมีประโยชน์สักกว่าเลยนะ
เอออะไรของมันวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน วันนี้เราเจออะไรไอ้นั่นเข้าผิดตัวปะน่ะ พีนโอ้โหมึงเล่นดีมาตั้งนาน
สวยแล้ว
โอ้โห นั่นกลิ่นเราแบกกันสองคนไม่ไหวนะเอาจริง
อะไรวะเนี่ย
โหแล้วยิ่งมาหลอดยิ่งรั่วเลย ไปแพ้ซักกัด ไม่มึงโดดเข้าไปทำไม มาไหนๆก็จะเล่นแล้วอะ คุณต้องสวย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 
โอ้ยโอ้โห โดนเกี่ยว
ไม่เป็นไรโอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้ยโหดูเว็บล่างดิโอ้
เคนเอาคีบหมดไหมเคนเคนเคน เคนเกิดดิ
อะไรของมันอะ
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยคีบไม่ตายด้วยเรียบร้อยเราอะไรกันวะเนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ off carry เพนป่าอะไรอะ
โอ้ โห
คุณต้นคุณพิจารณาเกมนี้ให้ผมหน่อยครับ อะไรอะ
มาหลอดก็อีกตัวนึงชิบหาย
เออ อะไรนะ งง โอ้โห Gildur อยู่ไป25 fight โอ้โหแวนหลุดเดี่ยวโรนัลโดโอ้โห
แวน10ตัว
คุณมาหลอดมึง
โอ้ขนาดทีมตรงข้ามมีตัวเออเออแล้วเนี่ย
ที่โอ้เจลินกับดูดิ
เพนก็
ตุ้ม
เล่นดีมาตลอดเลยนะเพนอ่ะ
เออ อะไรอ่ะอย่าไปดูโอ้
มาหลอดอะไรนะโอ้ไปตายเหอะไอ้เหี้ย